ฝ่ายหญิงอีก 5 ท่านค่ะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการรับมอบรางวัลบนเวทีครับอ5 ชายอ 5หญิงครับ
ขอเชิญท่านผู้ว่าราชการนะคะอยู่ตรงกลางเวทีของพวกเราได้เลยค่ะ
1-5 ชาย 1-5 หญิง เดี๋ยวเดินไปรอตรงนั้นก็ได้นะ หน้าเวทีก็ได้
และนะคะ
ไป
ท่านที่ ค่ะขอประกาศที่ฝ่ายชายก่อนนะคะและผู้ที่ได้รับรางวัลที่ 5 หรือรองชนะเลิศอันดับ 4 ได้แก่ คุณขจรเดชสิริวานุชค่ะเรียนเชิญได้เลยค่ะ ทำเวลาไปที่ 29.18 นะคะ 29.18 นาทีค่ะนี่ก็คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 และ ลำดับถัดไปค่ะกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 หรือที่ 4 นั่นเองขอเสียงปรบมือให้กับ คุณรัฐพลมุสิกพงศ์ค่ะหมายเลข 0065 ทำเวลาไป 29.04 วินาทีค่ะ และ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ คุณสิทธิชัยพรหมดีหมายเลข 0046 ทำเวลาไปที่ 28.39 นาทีค่ะ ท่านนี้แฟนคลับค่อนข้างเยอะนะคะ น่าจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านใช่ไหมคะพี่ โอ้โห ยอดเยี่ยมเลย และท่านที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นั่นก็คือ คุณจิรศักดิ์กีกาดค่ะ หมายเลข 0323 ทำเวลาไปที่ 27.59 นาทีค่ะ ยังฟิตเปรี๊ยะอยู่เลยนะคะ โอ้สุดยอดมาก และ สำหรับฝ่ายชายใครที่เป็นผู้ที่แข็งแกร่งมากที่สุดดิฉันจะประกาศเลยนะคะสำหรับรางวัลชนะเลิศของเราในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือให้กับ คุณไกรวินศรีสุวรรณหมายเลข 0629 ทำเวลาไว้ที่ 27.30 นาทีค่ะ สุดย มากๆนะคะนี่ก็คือผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะกับการวิ่งนะคะเยือนถิ่นนทีริมโขงม่วนซื่นของดีสบายดีนครพนมสำหรับฝ่ายชายนั่นเองเดี๋ยวเราขอเชิญทั้ง5ท่านนะคะถ่ายรูปร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมของเราค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นฝ่ายหญิงกันบ้างนะคะ โอ้โห ฟิตเปรียทุกคนแน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมยังอยู่นะคะเพื่อมอบโล่รางวัลนะคะให้กับฝ่ายหญิงค่ะ และนะคะเดี๋ยวเราจะขอประกาศรางวัลฝ่ายหญิงกันต่อเลยแล้วกันค่ะและผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 ได้แก่ คุณนันทิยาตักโพค่ะหมายเลข 0340 ทำเวลาไป 42.20 นาทีค่ะ โอ้โห เก่งมากๆขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ และ ท่านที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับ 3 ได้แก่ คุณชมัยพรมิ่งสายทองหมายเลข 0082 ทำเวลาไปที่ 42.02 ค่ะ นี่ก็คือ ท่านที่2แล้วนะคะที่ได้รับรางวัลทางฝั่งของฝ่ายหญิงของเรานั่นเองซึ่งก็ได้รับเป็นโล่เกียรติยศด้วยนะคะและท่านที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ขอเสียงปรบมือให้กับคุณนัทนิชางอยภูธรค่ะหมายเลข 0662 ทำเวลาอยู่ที่ 38.31 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะขอเก็บภาพความประทับใจในครั้งนี้นะคะและท่านที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ คุณสุคนธาทิพย์ศรีผาค่ะหมายเลข 0864 ทำเวลาอยู่ที่ 37.03 นาทีค่ะ โอ้โหน้องยังตัวเล็กอยู่เลยเก่งมากๆลูก และนะคะ สำหรับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ของฝ่ายหญิงในงานวิ่งเยือนถิ่นนทีริมโขงม่วนซื่นของดีสบายดีนครพนม ขอเสียงปรบมือให้กับคุณ คุณสุวณีคำชนะค่ะหมายเลข 0909 เข้าเส้นชัยนะคะเวลา 30.10 นาทีขอเสียงปรบมือค่ะ นี่ก็คือ ผู้เข้าแข่งขันนะคะทางฝ่ายหญิงนะคะที่ได้รับโล่รางวัลนะคะจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเดี๋ยวขอเชิญทั้ง4ท่านนะคะถ่ายภาพร่วมกันนะคะในครั้งนี้ โอเคขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเก็บภาพนี้ก่อนนะคะหลังจากนี้เราจะเก็บภาพรวมทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะคะ ถ้ากล้องหลักเรียบร้อยแล้วบอกได้เลยนะคะ โอเคฝ่ายชายเชิญค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพร่วมกันเชิญได้เลยนะคะขอฝ่ายชายฝั่งนี้3ท่านค่ะฝั่งนั้น2ท่านฝั่ง2 3ท่านนะคะ คุณพี่คะเดี๋ยวอยู่ฝั่งนั้น2ท่านนะคะฝ่ายชายขอบคุณค่ะ และนะคะแขกผู้มีเกียรตินะคะทุกท่านเดี๋ยวขอเชิญด้านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะท่านนิวัฒน์เจียวิริยะบุญนาค่ะบุญญานะคะขออภัยค่ะนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมท่านอธิพัฒน์มิ่งเจริญพาณิชย์หรือว่าคุณแม็กซ์นะคะรองประธานหอการค้าจังหวัดนครพนมค่ะคุณกนกวรรณดุงศรีแก้วผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครพนม นายแพทย์ประสงค์บูรพงศ์บุรุษอาวุโสของจังหวัดนครพนม อดีตเคยรับราชการเป็นแพทย์โรงพยาบาลจังหวัดนครพนม 20 ปีนะคะและเคยเป็นรัฐมนตรี 5 สมัย และอีก2ท่านพันตำรวจโทพร้อมศักดิ์รัตนดีรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครพนมและท่านสุดท้ายกับคุณสุรกิจศรีเกษมนะคะเลขานุการกรรมาธิการกิจการชายแดนไทยสภาผู้แทนราษฎรค่ะเดี๋ยวเราจะขอให้น้องๆนะคะ สำหรับนักแข่งนะคะอยู่ด้านหน้าดีกว่าโอเคนะคะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันที่ได้รับรางวัลนะคะอยู่ด้านหน้าและนะคะท่านประธานในพิธีนะคะและแขกผู้มีเกียรตินะคะที่มาทำการเปิดงานอย่างเป็นทางการของเราอยู่ด้านหลังนะคะนี่ก็คือนะคะ10โฉมของผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะในการแข่งขันวิ่งเยือนถิ่นนาทีริมโขงม่วนซื่นของดีสบายดีนครพนมขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตกดไลค์หนึ่งภาพนะคะ กดไลค์หนึ่งภาพค่ะ สำหรับที่นครพนมมีท่าเฉพาะตัวไหมคะท่าน มีท่าเฉพาะตัวไหมคะ อย่างนี้เหรอคะ ขอบคุณค่ะที่หนึ่งค่ะอย่างนี้ค่ะเชิญเลยนักวิ่งบอกมานะคะ นี่เลย อีกหนึ่งภาพความประทับใจในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะช่างภาพเรียบร้อยนะคะขอขอบคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมรวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะและก็น้องๆนะคะพี่ๆนักวิ่งทุกท่านนะคะเดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะพักผ่อนด้านหน้าเวทีกันก่อนแล้วกันนะคะนี่ก็คือพิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ของเราในวันนี้นั่นเองนะคะแต่ก่อนที่เราจะจบกันไปนะคะสองจะขอมาบอกเล่าเรื่องราวสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะว่าภายในงานของเรานะคะยังมีกิจกรรมอะไรนะคะที่ยังจะจัดสรรให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมรวมไปถึงนะคะใครที่มาจากต่างถิ่นไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพสกลนครอุดรธานีหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนี้นะคะภายในงานของเราค่ะวันนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้เรายังจะมีนะคะคอนเสิร์ตของเรากับคุณเบลนิพาดาด้วยซึ่งอีกสักครู่หนึ่งนะคะเขาจะมาสร้างความสนุกสนานนะคะให้กับกิจกรรมของเราในวันนี้แน่นอนกับนครพนมไนท์รันนั่นเองค่ะแล้ววันพรุ่งนี้นะคะเรายังมีนะคะสำหรับหมอลำหรือว่าลูกทุ่งของเรานั่นเองนะคะกับ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับ การติดตามรับชมช่องของโหน่ง Onsound นะครับวันนี้ก็